จรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา คำว่าจรรยาบรรณ ตามคำจำกัดความของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบอาชีพการงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้นเพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียงและฐานะของสมาชิก อาจเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ได้ จากคำจำกัดความดังนั้น แสดงว่าทุกสาขาอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นการให้บริการหรือที่เกี่ยวข้องกับประชาชนหรือชุมชนจะต้องร่วมกันกำหนดจรรยาบรรณขึ้น เพื่อปกป้องการปฏิบัติงานของสมาชิกในกลุ่มวิชาชีพนั้นๆ ทั้งนี้เพื่อรักษามาตรฐานและพัฒนาวิชาชีพ พฤติกรรมผู้บริหารสถานศึกษาปัจจุบันนี้ ตามข่าวที่เราได้เห็น ก็จะพบกับข่าวที่เกี่ยวกับผู้บริหารในทางที่ไม่ดี หรือผิดต่อจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น ข่าวผอ.คุยกับเด็กนักเรียน จึงทำให้ต้องเตรียมถอนใบประกอบวิชาชีพ หรือการเก็บค่าหนังสือของนักเรียน แต่แท้จริงแล้วรัฐบาลจัดสรรงบการศึกษาให้แจกหนังสือฟรีแก่นักเรียนทุกคน
ที่ได้เห็นพฤติกรรมผู้บริหารสถานศึกษาปัจจุบันนี้นะคะ
ดังนั้น เรามาศึกษามาตรฐานการปฏิบัติตน หรือที่เรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจะต้องประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพดังต่อไปนี้ แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพประกอบไปด้วย พฤติกรรมที่พึงประสงค์ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ กำหนดตามแบบแผนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ให้เป็นไปตามข้อบังคับของคุรุสภาค่ะ จรรยาบรรณต่อตนเอง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจะต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพและวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ
แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ประพฤติตน เหมาะสมกับสถานภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี สอง ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ให้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ สาม ส่งเสริมและพัฒนาครูในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง เกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติด จนขาดสติหรือแสดงกิริยาไม่สุภาพเป็นที่น่ารังเกียจในสังคม สอง ประพฤติผิดในทางชู้สาวหรือมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ
สาม ไม่พัฒนาความรู้ในวิชาชีพเพื่อพัฒนาตนเองและองค์กร สี่ ไม่ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
จรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพและสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา พฤติกรรมที่พึงประสงค์
หนึ่ง แสดงความชื่นชมและศรัทธาในคุณค่าของวิชาชีพ
สอง รักชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพ สาม ยกย่องและเชิดชูเกียรติของผู้ที่มีผลงานในวิชาชีพให้สาธารณชนรับรู้ สี่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ตามกฎระเบียบและแบบแผนของทางราชการ ห้า เข้าร่วมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์
พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง วิพากษ์หรือวิจารณ์องค์กรหรือวิชาชีพจนทำให้เกิดความเสียหาย สอง ดูหมิ่น เหยียดหยาม ให้ร้ายผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ศาสตร์ในวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ สาม ประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา สี่ ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่รับผิดชอบหรือไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือแผนของทางราชการจนก่อให้เกิดความเสียหาย จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสนอหน้า
ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องส่งเสริมให้การเรียนรู้ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้
รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องไม่มีการกระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาคโดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ปฏิบัติงานหรือให้บริการอย่างมีคุณภาพโดยคำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้รับบริการ สอง ส่งเสริมให้มีการดำเนินงานเพื่อปกป้องสิทธิเด็ก เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส สาม บริหารงานโดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สี่ รับฟังความคิดเห็นที่มีเหตุผลของศิษย์และผู้รับบริการ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง ปฏิบัติงานมุ่งประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องไม่เป็นธรรม หรือมีลักษณะเลือกปฏิบัติ สอง เรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนจากผู้รับบริการในงานตามบทบาทหน้าที่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงควรช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ริเริ่มสร้างสรรค์ในการบริหาร เพื่อให้เกิดการพัฒนาทุกด้านต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ สอง ส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิของผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ สาม เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา สี่ ใช้ระบบคุณธรรมในการพิจารณาผลงานผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง นำเสนอแง่มุมทางลบต่อวิชาชีพ ข้อเสนอไม่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา สอง ปกปิดความรู้ไม่ช่วยเหลือผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ สาม แนะนำในทางไม่ถูกต้องต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ จนทำให้เกิดผลเสียต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ สี่ ไม่ให้ความช่วยเหลือหรือร่วมมือกับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพในเรื่องที่ตนมีความถนัดแม้ได้รับการขอร้อง จรรยาบรรณต่อสังคม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม
และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณผู้บริหารสถานศึกษา พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ยึดมั่น สนับสนุน และส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในทางวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชน สาม ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อให้ศิษย์และผู้รับบริการเกิดการเรียนรู้และสามารถดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง ไม่ให้ความร่วมมือหรือสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนที่จัดเพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อม สอง ไม่แสดงความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์หรือพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา หรือสิ่งแวดล้อม สาม ไม่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์หรือพัฒนาสิ่งแวดล้อม เมื่อพิจารณา หรือกฎกติกาที่กำหนดขึ้นโดยองค์กรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู ตลอดจนข้อบังคับต่างๆ ซึ่งมีจำนวนค่อนข้างมาก จนทำให้เกิดความรู้สึกว่า ผู้ที่ประกอบวิชาชีพครูและผู้บริหารสถานศึกษา ตกอยู่ในสถานะที่อาจเรียกได้ว่าถูกล้อมคอก ไม่ต่างกับสัตว์เลี้ยง แทบจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัว จริงอยู่ที่จรรยาบรรณหรือกฎกติกา ที่ตราเพื่อควบคุมกลุ่มวิชาชีพนั้น เป็นสิ่งที่ดีและอาจกล่าวได้ว่ากำหนดขึ้นมาด้วยความประสงค์ดี แต่มีข้อระวังเช่นเดียวกัน หากมีมากเกินไปหรือมีรายละเอียดมากเกินความจำเป็น น่าจะสร้างความกดดันในทางลบแก่ผู้ประกอบวิชาชีพมากกว่าจะเป็นแรงจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะจะก่อให้เกิดความรู้สึกว่าถูกระแวง มากกว่าความรู้สึกภาคภูมิใจในวิชาชีพ แม้จะมีประเด็นโต้แย้งว่าผู้ประกอบวิชาชีพครูตั้งอยู่ในฐานะเป็นปูชนียบุคคล กฎกติกาที่กำหนดขึ้นจึงมาก ทั้งที่นี้เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูวิชาชีพครูให้สูงส่งกว่าวิชาชีพอื่น อย่างไรก็ตามในประเด็นนี้มีเรื่องไม่ควรมองข้าม สาม ประการ คือ หนึ่ง ภาวะความเป็นมนุษย์ของผู้ประกอบวิชาชีพครู สอง สถานะความเป็นครู และ สาม สถานะแห่งปูชนียบุคคล ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าผู้ประกอบวิชาชีพครูก็คือมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ย่อมมีความเป็นอยู่อย่างมนุษย์ มีความต้องการ มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลงอย่างมนุษย์ และย่อมมีความผิดพลาดอันเป็นวิสัยธรรมดาของมนุษย์
ดังนั้นหากครูหรือผู้บริหารสถานศึกษากระทำความผิดบ้างหรือละเมิดกฎกติกาบ้าง สังคมก็พึงให้อภัย
บนพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ ขอบคุณค่ะ